พระธรรมวัชรบัณฑิต
หลักสูตรสันติศึกษาทั้งภาคไทยและภาคอินเตอร์
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราช
วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่ายด้านสันติศึกษาจากทั่วประเทศ พร้อมด้วยองค์กรภาคี 40 กว่าองค์กร ได้จัดกิจกรรมเนื่องในงานวันสันติภาพสากลภายใต้หัวข้อ สันติภาพทุกลมหายใจสัมผัสได้ในชีวิตและสังคม ณ หอประชุมใหญ่ มวก.มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งได้มอบรางวัลลมหายใจแห่งสันติภาพ รางวัลองค์กรขับเคลื่อนสันติภาพในชุมชนดีเด่น รางวัลศิษย์เก่าสันติศึกษาดีเด่น
จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
รางวัลผลงานวิจัยสันติศึกษา ดีเด่น
Organization Award.
โล่เชิดชูเกียรติผู้ให้การสนับสนุนหลักสูตรสันติศึกษา
And next และ
โล่เชิดชูเกียรติองค์กรด้านสันติภาพโลก
พนักงาน พระสอนศิลคำพระสอนศิลธรรม
และโล่เชิดชู เกียรติองค์กร
United Nations in Thailand
บุคคลด้านสันติภาพโลก
please quietly like a
ซึ่งในงานนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
supporter.
นิสิตปริญญาเอกสันติศึกษารุ่นที่ 5 ได้เข้ารับรางวัลงานวิจัยดีเด่นด้านปัญญาภาพ
วัดเน็ก
แสงสว่างแห่งปัญญาเพื่อสังคมในหัวข้อ
จิตอาสา
อนาคตภาพการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน
สันติภาพ ภาพโลก
นอกจากนี้ภายในงาน
So
ยังมีการปาฐกถาพิเศษเรื่อง
receive.
สันติภาพทุกลมหายใจสร้างชุมชนและสังคมไว้ให้ร่มเย็น โดยพระเมธีวชิโรดม พระสงฆ์ต้นแบบด้านการสร้างสันติภาพ และบรรยายพิเศษเรื่อง สันติภาพทุกลมหายใจ คุณธรรมสัมผัสได้ โลกร่มเย็น ปาฐกถาพิเศษโดย 4 องค์กรหลักจากองค์กรสหประชาชาติ มูลนิธิพุทธมาเมตตา และ SCG Move ศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่อง Action for Peace Our Ambition for Global Goals ทั้งนี้ยังมีการสัมมนาวิชาการภายใต้หัวข้อเรื่อง สันติภาพทุกลมหายใจ สัมผัสได้ในชีวิตและสังคม และ Peace Speech ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ กับนักวิชาการด้านสันติภาพและผลงานวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ภายใต้สันตินวัตกรรม โดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกายร่วมสัมมนาด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดบูธนิทรรศการผลงานเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในระดับชุมชน องค์กร สังคม ประเทศมากกว่า 40 องค์กร และในบูธของวัดพระธรรมกายบูธที่ 26 มีกิจกรรมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก 1 ล้านคน โดยได้เชิญชวนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ร่วมนั่งสมาธิ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้เกิดสันติภาพโลก และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย 1 ล้านคน สร้างสถิติโลกกับ Guinness World Records ซึ่งสามารถร่วมกิจกรรมได้ที่ www.meditationforpeace.net ค่ะ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะได้รับเกียรติบัตรด้วยค่ะ
ในวันนี้หลวงพี่ก็ได้มารับรางวัลงานวิจัยดีเด่นในหัวข้อการอนาคตภาพ การขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน เป็นหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตทางด้านสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมทั้งวัดพระธรรมกายก็ได้ร่วมกันจัดบูธ World Peace Through Inner Peace เพื่อส่งเสริมการนั่งสมาธิการเจริญสติสมาธิปัญญา และก็เชิญชวนผู้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ร่วมกับ Guinness World Record ให้ได้ 1 ล้านรายชื่อ ก็ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานได้มาลงชื่อและรับเกียรติบัตรอย่างเนืองแน่นตลอดงานสำหรับเนื้อหางานวิจัยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยอนาคตถึงเหตุปัจจัยและองค์ประกอบที่จะทำให้องค์กรพุทธนานาชาติสามารถขับเคลื่อนงานเผยแผ่ไปได้ทั่วโลก ซึ่งได้นำเสนอเป็นฉากทัศน์ 8 ฉากทัศน์ที่ถ้าทุกองค์กรสามารถขับเคลื่อนได้ตาม 8 ฉากทัศน์นี้ก็สามารถทำให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาสามารถประสบความสำเร็จไปได้ ได้แก่การมีวิสัยทัศน์เชิงรุก การมีสันติสุขภายใน การมีจิตวิญญาณในการเผยแผ่ การมีไอทีที่ทันสมัย การมีองค์กรที่มีการปรับตัว รวมทั้งการทำงานเครือข่าย และที่สำคัญก็คือให้มีพลวัตในการขับเคลื่อน และสุดท้ายก็คือการขับเคลื่อนด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ถ้าทุกองค์กรสามารถมีทั้ง 8 ฉากทัศน์นี้ได้ ก็สามารถทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในปัจจุบันและอนาคตประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เจริญพร